สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจีรวรรณนะคะ วันนี้พามารีวิวที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถมไว้แล้วทั้งแปลงนะคะ ตั้งอยู่ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ราคาที่ตั้งขาย สองหมื่น บาทต่อตารางวาทั้งแปลง สองล้านเจ็ดแสนบาท ราคานี้รวมค่าใช้จ่ายภาษีอากรโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาต่อรองได้โฉนดปลอดภาระค่ะพร้อมโอน สนใจติดต่อจีรวรรณหรืออ้อมแอมนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง นะคะ ถนนเส้นนี้สามารถทะลุศาลายานครปฐมได้นะคะ สิบสาม กิโลเมตรจากวัดลาดปลาดุกค่ะ วิ่งมาทะลุซอยนามชุ่มเส้นคลองถนนนะคะ จากพฤกษ์ลดาบางใหญ่ เก้าจุดหก กิโลเมตร จากโรงเรียนตะลุมพุก สี่จุดหก กิโลเมตร จากคลองประปา หกจุดห้า กิโลเมตรที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลงที่ดินติดถนนเมนนะคะ ถนนสองด้าน ถนนกว้างแปดเมตร แปลงมุมนะคะ ที่ดินตั้งอยู่ซอยมีสำเนียงหมู่หก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาดูหน้ากว้างของที่ดินนะคะ หน้ากว้างของที่ดินประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตร ติดถนนสองด้าน สี่เหลี่ยมสวยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เหมาะทำร้านค้า ร้านอาหาร ร้านเหล็กดัดร้านอลูมิเนียม ร้านเสริมสวย หรือค้าขายอื่นๆนะคะ ถนนเลียบคลองนราภิรมย์นะคะ เชื่อมต่อเซ็นทรัลเวสเกตกับศาลายานะคะ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ราคานี้ขายถูกสุดๆเลยนะคะ สำหรับที่ทำเลค้าขายติดถนนเขตทางนะคะ กว้างประมาณ แปด เมตร ราคายกแปลง สองล้านเจ็ดนะคะ ต่อรองได้นะคะ ถ้าสนใจสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง นะคะ ที่ดินรูปแปลงสวยนะคะ เหมาะแก่ การทำเลค้าขายนะคะ สามารถค้าขายได้สบายๆเลยนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ในเขตชุมชนนะคะ ถ้าสนใจสามารถโทรมาต่อรองได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ